การทำบุญทำทานใดๆได้กุศลก็จริงอยู่ แต่ยังสู้นุ่งขาวเป็นแม่ชีหรือว่าเป็นตาผ้าขาวรักษาอุโบสถศีลไม่ได้ มีอานิสงส์กว่าให้ทานมากนัก คนเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ถือว่าประเสริฐนักเพราะว่าการจะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมากต้องบำเพ็ญเพียรคุณงามความดีมาหลายร้อยหลายพันชาติจึงจะได้เกิด ส่วนมากมักจะไปเกิดในนรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเสียมากกว่านัก เมื่อมนุษย์ได้เกิดมาในโลกแล้วแทนที่จะถือโอกาสบำเพ็ญเพียรสร้างคุณงามความดีกัน กลับปรากฏว่าสร้างสมแต่กรรมชั่วจึงไม่แปลกอะไรที่มนุษย์ตายไปแล้วจะไปนรกกันมากไปเป็นสัตว์เดรัจฉานกันมาก ถ้าใครอยากได้บุญมากไปสวรรค์นิพพานหรือได้ไปนิพพานเพื่อการพ้นทุกข์ก็ควรบวชเป็นชี หรือว่าเป็นตาผ้าขาวรักษาศีลอุโบสถเสียในวันนี้อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง นอกจากคณะหลวงปู่ศรีโหแล้ว คณะที่เผยแพร่แยกย้ายกันไปที่สร้าง